ขวัญดาวมูลล่าค่ะ ตัวแทนบริษัท V MedLab Center จำกัด และห้องปฏิบัติการวิจัยเครื่องมือแพทย์ค่ะ ขอนำเสนอหลอดเก็บเลือดตัว Cap Qualey 1 ml ค่ะ ซึ่งปัญหาที่มาของปัญหาก็คือในการเจาะเก็บเลือดแต่ละครั้งนะคะ ต้องใช้หลอดเก็บเลือดหลายชนิดและใช้เลือดในปริมาณที่มากค่ะทำให้มีการเจาะเลือดผู้ป่วย มีการเจาะเลือดผู้ป่วยในปริมาณที่มาก และยังพบปัญหานะคะ คือการเจาะเลือดในปริมาณที่น้อยและไม่เพียงพอต่อการตรวจวิเคราะห์ผู้ป่วยโดนเจาะเลือดซ้ำค่ะ และ ยังพบปัญหาการเจาะเลือดเด็กค่ะได้ที่ได้ปริมาณที่น้อยไม่เพียงพอต่อการตรวจวิเคราะห์ค่ะ จึงเป็นที่มาของหลอด Cap Qualey 1 ml ค่ะ ที่ สามารถตรวจสารชีวเคมีและน้ำตาลได้ภายในหลอดเดียวกันค่ะเป็น สาร เฮปารินค่ะ สารต้านการแข็งตัวของเลือดผสมสารต้านการสลายน้ำตาลนะคะ โดยเป็นตัวผลิตภัณฑ์เป็นสิทธิบัตรของมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ โดยจุดเด่นของ หลอดเก็บเลือด Cap Qualey นะคะ ก็คือสามารถรักษาระดับน้ำตาลได้ที่ 8 ชั่วโมงหลังจากเจาะเก็บค่ะ เมื่อเทียบกับหลอดเฮปารินปกตินะคะ ที่จะต้องตรวจทันทีหลังจากเจาะเก็บ ไม่สามารถรักษาระดับน้ำตาลได้ค่ะ แล้วก็หลอด Cap Qualey นะคะ สามารถตรวจสารชีวเคมีและน้ำตาลได้ภายในหลอดเดียวกัน รวมถึงตัวฮีโมโกลบิน A1C ด้วยค่ะ สำหรับตัวหลอด Cap Qualey นะคะ ได้ ผ่านการทดสอบนะคะตาม ISO 6710 ค่ะ ที่เป็นการทดสอบทางกายภาพ และทางคลินิกโดยตามมาตรฐาน CLSI GP 34A ค่ะ ปัจจุบันนะคะ บริษัท V MedLab Center จำกัดนะคะ รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 13485 แล้วค่ะ โดยคอนเซปต์ของหลอดนะคะ ก็คือจะลดเวลาลดค่าใช้จ่าย ลดขยะติดเชื้อ ลดความผิดพลาด ลดปริมาณการเจาะเลือด และลดการนำเข้าค่ะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายหลักในการจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาลภาครัฐเอกชนนะคะจำนวน 1,300 แห่งนะคะ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะคะจำนวน 28 แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสตนะคะ ประมาณ 9,700 แห่งค่ะ และกลุ่มที่ 2 นะคะ จะเป็นบริษัทนะคะจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ค่ะ สำหรับ Marketing Channel ของเรานะคะ ก็จะมีพนักงานขายนะคะ ที่ผ่านตัวแทน เซลล์ของเรานะคะ เนื่องจากเป็นตัวผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะคะจำเป็นจะต้องมีการนำสินค้าเหมือนเข้าไปหาลูกค้าโดยตรงเลย เนื่องจากเป็นต้องเหมือนต้องสร้างความเข้าใจให้กับลูกค้าค่ะและเป็นหลอดที่เป็นตัวหลอดนวัตกรรมด้วยค่ะ และอีก channel หนึ่งก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือแพทย์นะคะ ที่จำหน่ายตัว อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์อยู่แล้วค่ะ และ channel ที่ 3 นะคะ จะเป็นการจัดงานประชุมวิชาการโดยถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับกลุ่มเป้าหมายนะคะ ได้เข้าถึงตัวหลอดมากขึ้นค่ะ และการเข้าถึงตัวผลิตภัณฑ์อีกแห่งก็จะเป็นตัวเว็บไซต์ของบริษัทค่ะ สำหรับกิจกรรมหลักเลยนะคะ ของบริษัท VMed Lab ก็คือผลิตและจำหน่ายหลอดเก็บเลือดตามมาตรฐานสากลค่ะ โดย ISO 13485 ค่ะ กิจกรรมทางการตลาดก็จะมีการจัดประชุมวิชาการถ่ายทอด ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนวัตกรรมหลอดเก็บเลือดค่ะ และสร้าง พันธมิตรตัวแทนจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ซึ่งทางบริษัทนะคะก็มีความต้องการที่จะสร้าง อยากหาตัวแทนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายที่จะสร้างพันธมิตรในการจำหน่ายตัวหลอดเก็บเลือดที่เป็น Cap Qualey ในครั้งนี้ค่ะสำหรับตัวโครงสร้างต้นทุนนะคะ ก็จะมีตัว วัตถุดิบค่าแรงงาน ค่าการผลิตการตลาดการบริหารจัดการ ค่าการทดสอบค่ะ แล้วก็มีค่าขออนุญาตใช้สิทธิ์ของมหาวิทยาลัยนเรศวร 3% ค่ะ สำหรับการผลิตปัจจุบันนะคะก็มีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ 60,000 หลอดต่อวันนะคะ โดย ประมาณและประมาณ 1,200,000 หลอดต่อเดือนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณขวัญดาวมากนะคะ
ค่ะสำหรับในช่วงถามคำถามนะคะ
ค่ะ
ใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะพอดีอันนี้มีคำถามจากคุณพิทักษ์ไทยนะคะ จากช่องแชทนะคะ สอบถามมาว่าต้นทุนของหลอดเก็บเลือดควอเล่แตกต่างจากหลอดเก็บเลือดยี่ห้ออื่น ๆ อย่างไรครับ ค่ะ ขอเชิญคุณขวัญดาวค่ะ
ต้นทุน ค่ะ
ค่ะ
ต้นทุนของหลอด Cap Qualey ค่ะจะ ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้3หลอดในการตรวจวิเคราะห์อะค่ะ ก็จะมีต้นทุนที่เท่า เทียบเท่าหรือต่ำกว่าค่ะสำหรับตัวหลอด Cap Qualey ค่ะ เพราะว่าจะประหยัดหลอดในการซื้อแต่ละชนิดอย่างเช่นโซเดียมฟลูออไรด์ที่ตรวจน้ำตาล แล้วก็ EDTA ที่ตรวจฮีโมโกลบิน A1C ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีท่านใดมีคำถามอีกไหมคะ
อาจารย์คะ
อาจารย์พัชรีค่ะ
สวัสดีค่ะพัชรีนะคะจาก Sysmap ค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ได้ยินค่ะอาจารย์
พอดีเห็นขนาดบรรจุอะนะคะของตัว cap ตัวนี้ค่ะ อยู่ที่
ค่ะ
1 ml อะค่ะ ก็จะมีข้อจำกัดเนาะในเรื่องของ volume ของเลือดนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าห้องปฏิบัติการจะเอาไปใช้ตรวจหลายๆ test เนี่ยค่ะปริมาตรเลือดแค่ 1 ml ค่ะ อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ volume ของอาจจะเป็นซีรั่มเนาะหรือพลาสมาใช่ไหมคะที่ได้ใช่ไหมคะที่จะเอาไปตรวจต่อ
เป็นพลาสมาค่ะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะค่ะตรงส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ทราบว่าการพัฒนาตรงส่วนนี้ค่ะ จะเป็นแค่ volume 1 ml หรือว่าต่อไปจะพัฒนาให้สามารถมี capacity ได้มากกว่านี้ค่ะ
ค่ะอาจารย์ขออนุญาตตอบคำถามค่ะอาจารย์คือตอนนี้ตัวผลิตภัณฑ์ที่รับถ่ายทอดจากทางมอนเรศวรมีสองผลิตภัณฑ์ค่ะอาจารย์มีขนาด 4 ml ที่เป็นยี่ห้อ Inomic แล้วก็มีตัว product ใหม่ที่เป็นไซส์เล็กที่เป็น 1 ml เนี่ยค่ะอาจารย์ที่จะใช้เลือดปริมาณน้อยมี2ไซส์ค่ะตอนนี้มี 4 ml กับ 1 ml ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะพอดีเห็น Product ที่นำเสนอแค่
ค่ะ
1 ml
<laughs>
งั้น 1 ml ก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะก็จะมีค่ะข้อดีสำหรับการที่จะเจาะเลือดเด็กเนาะหรือเลือดที่เจาะได้น้อยๆนะคะค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืมค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะ